ค่ะและสําหรับวันหยุดนี้นะคะก็จะพาคุณผู้ชมค่ะไปไหว้พระขอพรน,นะคะหลวงพ่อหายพระปางเปิดโลกกันที่วัดน่วมการนนจังหวัดสมุทรสาครค่ะพระอาจารย์ทำไมหลวงพ่อหายถึงมีชื่อเสียงโด่งดังทําไมใครๆก็รู้จักหลวงพ่อหายบอกว่ามาจังหวัดสมุทรสาครปุ๊บเนี่ยบอกเลยว่าต้องมาวัดน่วมการนนมานมันสการหลวงพ่อหายครับพระอาจารย์มีสองคนผมเมียก็เป็นลูกศิษย์กันนั่นแหละสนิทกันเป็นพี่ชายนักร้องดังเลนะ ที่สุพรรณตอนนั้นเขากำลังจะสร้างบ้านเขาก็เลยบอกว่าอาจารย์เขาได้พระองค์นี้มาเขาฝากอาจารย์ไว้ก่อนพออยู่ได้สักเดือนหนึ่งแฟนเขาก็โทรมาว่าอาจารย์คือแฟนเขาอ่ะป่วยเข้าห้องไอซเตรียมจะผ่าตัดหมอบอกว่าเป็นลิ่มเลือดอุดตันก็นึกไปนึกมาถ้าถวายพระให้กับพระศาสนาเนี่ย มันก็น่าจะเป็นอานิสงทางหนึ่งก็บอกกับเขาว่าบอกให้แฟนเนี่ยถวายพระองค์เนี่ยเป็นของพระศาสนาเพื่ออานิสงบุญอันนั้นจะได้เกิดขึ้นกับเราุยแฟนก็ไปกระซิบข้างหูยังมีสติอยู่ครับก็บอกว่าอาจารยเขาบอกอย่างนี้อย่างนี้แฟนเขายักหน้าโอเคคุยพระจา์ผมคนลุกอ่าแล้วเขาไปยังไงบ้างครับพระจา์แล้วเสร็จเรียบร้อยเขาก็ แฟนเขาก็โอเคเขาก็โทรมาบอกว่าพี่เขาโอเคแล้วครับผมบอกว่านุโมทนาให้บุญกุศลนั้นน่ะช่วยนําให้ปลอดจากอะไรแล้วก็พูดเรื่อยไปอ่ะครับผมปรากฏว่าพอเข้าไปถึงห้องไอซก็ปรากฏว่ามันหายยังก็เปลิดทิ้งเลยฮุ้ยไม่ต้องผ่าตัดไม่ต้องอะไรอาจารย์มันเหมือนกับมันหลุดรูปไปเลยเหรอฮะุณเยอาจารผมคนรู้จริงด้วยคืออยู่ดีก็คือ ให,ให้เขาถวายระให้กับวัดและอยู่ดีคือกำลังเข้าห้องผ่าตัดแล้วก็หายแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วเช้าเขาออกจากโรงพยาบาลเขาขับรถจากสะพานแล้วก็มาถวายทีงเป็นทางการอาตมาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้นะในฐานะที่โยมเนี่ยหายจากป่วยไขย้ขอตั้งชื่อพระองค์เนี้ยให้เป็นนิมิตหมายอตอนแรกคือย,ยังไม่มียังไม่มีชื่อ น่นเลยตั้งชื่อว่าหลวงพ่อหายคนรู้จักมากขึ้นก็ตอนอาจารย์รักเลขานิเทศมาวัดครับผมก็เลยถามอาจารย์ทำไมชื่อหลวงพ่อหายแปลกดีก็เลยเล่าให้เขาฟังนั่นแหละอาจารย์รักก็ลงยูทูบตั้งแต่นั้นแหละคนก็เข้ามาชนะอันนี้มันเป็นกำลังใจอย่างหนึ่งสำหรับญาติโยมที่ไม่ม,มีทางเลือก mm hmm. หรือไม่มีที่พึ่ง ไม่สามารถที่จะเพิ่งอะไรได้แล้วอย่างน้อยก็ให้มีกําลังใจเชื่อกันว่าถ้าเกิดว่าสมมุิเรานาน้ำมนต์เนี่ยกลับไปดื่มกลับไปชําระล้ลางร่างกายเนี่ยจะปลอดภัยจะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บแต่ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับใครที่มาที่นี่ก็ต้องใช้วิจารยณในการชมด้วยแล้วกันนะครับผมขออนุญาตอธิษฐานก่อนครับ